อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะมาไล่แพะค่ะ มาไล่แพะค่ะแพะออกมานอกอาณาบริเวณค่ะ ไปลูกไป มื้อนี้เสาร์วันที่สิบสองสิงหาหกหกค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้แน่ด้วยจ้า กดไลค์กดแชร์ ไปลูกไป ไป ไปเดี๋ยวแม่ก็ติดขี้ตมน้ำดอก ดื้อคักแม่นแพะนี่ล่ะ ดื้อคักแม่นแบนทำซุ่มนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะนำทีมโดย เอิร์ธ ตัวหลังนั่นน้องอันฟานะคะ มาชิกใหม่ ไปลูกไป หาทางขึ้นก่อนค่ะพี่น้องบัดนี้ โอ้ย มื่นขลาดซะเนาะค่ะ นะคะ เป็นตะมื่นขลาดเถอะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ มัดกาเพิ่น เพิ่น เอาบอบุค่ะนี่เพิ่นดำแล้วไปจังใดต่อจ้าพี่น้องเขาไป ทางนี้ต่อบ่คะ ขึ้นได้บ่ค่ะบาทที่นี่ ขึ้นบ่ได้เด้เนาะค่ะถอดเกิด ของเจ้าของก็หลายๆเนาะลูกหญ้า เล่นมากินของทางเพื่อนบ้าน ยายสิขึ้นจังใดล่ะบาด อึบ โอ้ย ผู้เฒ่าเลี้ยงแพะ ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ไปไป ไปทางเจ้าของคุณลูก ไปไป แพะเฮาเป็นแพะพันธุ์พื้นเมืองเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อดัมฟาร์มตั้งอยู่บ้านหนองกระตันตำบลหนองห้างอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ ตรงโน้น เป็นคอกกวาง ไปลูกไปฟังบ้านเจ้าของไป เร็วๆ มาเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ ปู่ย่าตายาย มาไล่แพะเขา <laughs> เขาฟังเจ้าของไปลูกไป เฮ้ย มันจะไปบ่ล่ะนี่ ฮะ ท้องอีกล่ะ ท้องอีกละผู้หนึ่ง ท้องอีกละบ่หรือจังใดไปลูกไป ไป ไป ไปไปไป ไปอันฟ้าขึ้นมาลูก ตัวน้อยๆอันฟ้า อันฟ้า อันฟ้า ไปลูกไป เอิด เอิดยางจะหันมาต่ำแม่เด้ เคยต่ำเด้ค่ะนี่ บักเอิดหน่อยเอ้ยบักเอิดบักเอิดใหญ่ เท่ามันบ่ไปเถอะ ไป ไปลูกกลับไปทางเฮาเด้อ ไป ไปไป ไปไปลงไปลูกลงไป ไปเอิดไป ไปเร็วเร็ว อู้ อู้สิไปทางใดก็ไปเด้อไป ไป ไปเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเอิดมาแม่ เข้าทางช่องแคบนี่ล่ะ มาทางไหนเข้าทางนั่น เร็ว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  มาแม่อาลีสมาอย่าไปหูจักซื้ออยู่กับมาทำมูผีลูกผี ผีเร็วเร็ว คุณอลิส คุณอริสมามา มาเร็วลูกเร็ว เออมามา มาแม่ห่วย ไปอลิสห่วยอลิสสิไปผู้เดียวจังไดอลิสก็ลงไปน้ำมูเขาตัว เออ บรรยากาศทองทงหน้าเฮาค่ะพี่น้องค่ะ ท้องทุ่งนาไปลูกไป ยายบ่ลงน้ำได้บ่ ยายย่านยายตก ไปไปไปกินของเจ้าของคุณลูก ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย